สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับสงกรานต์ประเพณีไทยในวันที่2นะครับวันนี้ วันที่14 เมษายน 2568 บนถนนเส้นทางของเขื่อนลำพระเพลิงปักธงชัยนะครับ นี่บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับช่วงบ่ายๆ การเล่นน้ำสงกรานต์ประเพณีไทยนะครับสำหรับคนไหนที่เอาถังมาน้ำหมดตรงนี้มีบริการให้ครับ เรียนเชิญเลยครับ กำลังสนุกสนานครับ
สวัสดีครับ
หาเสียงลงนายกใช่ไหมครับ
ฮะอบตดีกว่าอบต
ลงอบตครับลงอบตครับสนุกสนานสงกรานต์บ้านเรานะครับ ติดตามได้ในเพจของสารวัตรเถื่อนครับกดติดตามได้ครับผม
พรุ่งนี้วันเด้อมาเด้อ
ครับผม ดินสอพอง20 บาท กำลังสนุกสนานกันเต็มที่ครับในวันที่2ของการเล่นสงกรานต์วันที่14บนถนนเส้นทาง ปักธงชัยเขื่อนลำพระเพลิงครับ สนุกสนานนะครับในวันที่2แล้วครับ ช่วงนี้บนถนนรถยังโล่งอยู่นะครับ อีกสักครู่ รถก็จะแออัดไปนะครับ จะถึงช่วงเย็นนะครับ ช่วงนี้คนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาครับ การจราจรยังไปได้ดีอยู่นะครับช่วงนี้ เมื่อวานเกิดฝนตกลงมาในช่วงบ่ายนะครับ แต่วันนี้อากาศท้องฟ้าแจ่มใสดีมากเหมาะสำหรับการเล่นน้ำ กดติดตามได้เพจของสารวัตรเถื่อนนะครับ
ไม่รู้เป็นไง เปิดเพลงนี้ทีไร คิดถึงสามีคนแรกทุกที
บายบายก็ก่อน สวัสดีครับ
เสียใจด้วยนะข้าวฟ่างไม่มาเอง
มีคนดูไหมน่ะ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่
ตอนนี้เราอยู่ที่คลองส่งน้ำเขื่อนลำพะเพิงบ้านบูโพครับ ตอนนี้ถนนเส้นนี้กำลัง เล่นสาดน้ำกันอยู่นะครับ
จอดไหม
จอดไหมจอดไหมพี่ตั้ม
ไอ้นี่พี่ก้าวจอดไหนได้ไหม
ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
เดี๋ยวไหลไปเรื่อยๆดีกว่า ค่อยวนมา ครับ
มาเติมหน่อยพ่อเติมหน่อยเติม
เอาไหมล่ะ
พี่เบียร์มึงป้าแป้งใครมึงเก็บเสื้อผ้าไปอยู่คนเดียว
ไปแล้วนะ
อันนี้สองสาวมาจากไหนก็ไม่รู้
แถวนี้นะคะคือเพิ่งขึ้นมาจากน้ำ
เพิ่งขึ้นมาจากน้ำเมื่อกี้ลากไปกินในน้ำมา
เดี๋ยวครับบรรยากาศสดๆครับ